อันนี้เป็นการใช้โปรโมชั่น ร้อยรับสามร้อยนะ แต่ใช้ ไอ ดี เมียเล่น มันก็ได้มานิดหน่อยแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปลุยตะลุยเบนิโต้ตะลุยมาจองตะลุยมาอะไรนะ เดี๋ยวเราจะไปจบที่ ไวกิ้ง ได้ไวกิ้งสักสี่ห้าไม้ ดูกันยาวๆไป แปะมันไม่ช่วยอะไรเลย แต่เมื่อกี้แปะแตกสุดๆมาไม้หนึ่งเหมือนกัน สิบลงหน่อยดิ อืม บิ๊กรัวๆไป แรงกว่านี้หน่อยได้ไหม เบ็ดบาทเงาอะไรแรงมากมายวะ สิบเอ็ดหมุนสุดท้าย เคมาปลามาเต็มแบบนี้ก็ บิ๊กอีกแล้ว บารมีปลาเลยนะเนี่ย โอ้โห ขึ้น ซุปเปอร์เลย บารมีปลาเลย ขึ้นไปอีกไหม อืม เบ็ดบาท เบ็ดบาท บารมีปลา สิบหมุนสุดท้าย ปะทัดมาเจมา เอมาหน่อยได้ไหม แปดหมุนสุดท้าย เคมาอังเปามา เจมาหน่อย ปะทัดมา เจมาหน่อย เจไม่มา บิ๊กมาอีกดอก บิ๊กรัวๆไป แปะนอนยิ้มเลย แปดหมุนสุดท้าย เจเต็มแผงไป คิวมาหน่อย เจ็ดหมุนสุดท้าย เจมา เคมาหน่อย เคมาสิบมา ประทัดมาชาบมา เจมา ประทัดมา ประทัดมา ชาบมา ชาบไม่มา มันโว้ย หกหมุนสุดท้าย สิบมา เอมาหน่อยดิ เคมา ขอเอหน่อย เอมา คิวหน่อย บิ๊กมาอีกดอกแต่ไม่ได้คิว ห้าหมุนสุดท้าย แปะนอนไม่ยอมนอนเลย สี่หมุนสุดท้าย เจมา มาหมุน หมุนสุด แปะไม่ยอมนอนเลย แปะไม่ยอมนอนเลย แต่นี่เบ็ดบาทนะ ได้มาสามร้อยกว่าบาทเห็นไหมเนี่ย นี่ นี่ นี่เบ็ดบาทนะ เห็นไหม เบ็ดบาท เออ พันหนึ่งแล้ว อ่ะ ให้ดูกันอีกไหมมา ใช้โปรร้อยรับสามร้อยนะ มันต้องทำสามหกได้ถอนได้พันสองอ่ะ เล่นเลย ไม่ต้องไปปั่นหรอกถ้าสี่คูณสองเนี่ย ปั่นก็ตกดำแน่นอน ว้าว ว้าว เต็มปลายประทัด ฉาบไหม ฉาบก็ไม่มาเห็นไหมแต่มันก็บิ๊กรัวๆอยู่นะ อืม เบ็ดบาทจะเอาอะไรมากมาย เจ็ดหมุนสุดท้าย ประทัดมา ห้าหมุนสุดท้าย งงไปหมดแล้วเนี่ย กี่หมุนสุดท้ายแล้ววะเนี่ย ได้สิบมา เจมาหน่อยดิ หมุนสุดท้าย ให้มันกินไปมั่ง หลอกล่อมัน หลอกล่อมันให้มันกินไปมั่ง เพราะมันใช้โปรอยู่แล้วไง มัน การใช้โปรคือมันต้องทำยอดให้ถึงเป้าหมายเพื่อที่จะถอนน่ะ มันก็ต้องหลอกล่อมันเล่นให้มันได้ให้มันเสียอย่างนี้แหละ อีกมากันนะ มา เผื่อจะถอนด้วยแปะ ไม่ต้องไปตะลุยไวกิ้ง เมื่อกี้มันห้า scatter ไง มองไม่อยากเสี่ยง ห้า scatter ในการเสี่ยงมันจะโดนเลยอะ อ่ะ ตัวคุณ ตัวคุณ ละมุน นั่นไง มองบอกแล้วไง มองบอกแล้วไง ฮะให้เหลือพันหนึ่ง เดี๋ยวเหลือพันหนึ่งแล้วมองอยู่ไปทำคลิปต่อ แต่คลิปนี้จบด้วยไหมนี่ ห้าหรือสี่ สี่ อย่าละโมบนะอย่าละโมบ แต่ มองบอกคนอื่นได้แต่มองบอกตัวเองไม่ได้หรอก ผ่านวะ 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 อย่าละโมบ หมายสุดท้ายนะ ชอบกดไลค์ กดถูกใจกด subscribe กดแชร์กำลังใจให้หม่องด้วย มีแต่ว่าว มีแต่ว่าว อืมฉาบมาหน่อยดิเอ้ยประทัดมาประทัดมา คิวมาเปล่า มันด้วย ดูกันมายาวๆพี่น้อง เหลืออีกหกหมุน หกหมุนสุดท้าย ว้าวห้าหมุนสุดท้ายเจมา ฉาบมาหน่อยนี่ สี่หมุนสุดท้ายแดงเปล่าอ่ะประทัดมาหน่อย เจมาประทัดมาหน่อย ว้าวสามหมุนสุดท้าย ว้าว หมุนสุดท้ายได้ฉาบไปเคอังประทัดมา สิบมา แค่มันนะ อืมเสียงแหบเลย โชคดีไม่รักนักปั่น เอาไปเป็นแนวทางกันนะ ชอบกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้หม่องด้วย